สวัสดีค่ะเพื่อนๆลี in Norway ค่ะ กลับมาเจอกับลีอีกแล้วค่ะวันนี้อ่าลีกลับมาจากบ้านพักแล้วเนาะประมาณได้ สัก อาทิตย์แล้วค่ะ เกือบอาทิตย์แล้วกลับมาถึงบ้าน ก็เลย แวะไปรับพัสดุนะ เพราะว่าพัสดุตัวเนี้ยลีสั่งไป ช่วงที่ลีอยู่บ้านพักเนาะลีสั่งไปก็ประมาณอาทิตย์นะคะได้ก็คือเป็น คือคลิปนี้ลีจะมารีวิวสินค้าสินค้าที่ ลีจะรีวิววันนี้ บอกไว้เลยว่าทุกบ้านจะต้องมีค่ะเพื่อนๆ จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านี่ไม่รู้บางคนก็อาจจะมีรุ่นเก่ารุ่นรุ่นแบบปู่ย่าตายายรุ่นทวดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนรุ่นใหม่ยิ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ย คิดว่าต้องมีค่ะคนไทยทุกคนต้องมีติดบ้าน มาดูกันเลยมาลุ้นกันเลยค่ะลีเพิ่งไปรับมา ลีเพิ่งไปรับมานะวันนี้เพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆที่ไปรษณีย์เนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยมาลุ้นเลยค่ะว่าว่าเป็นอะไรบางคนก็อาจจะรู้แล้วตามหัวข้อคลิปที่ลีลงไปเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ลีเป็นคนชอบซื้อสินค้าเพื่อนๆทางอินเทอร์เน็ตลีจะไม่ค่อยไปร้านสักเท่าไหร่เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะได้ของอ่าราคาลดลดราคาบ่อยในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีให้เราเลือกเยอะ ลีก็เลยเออ สั่งเอาทางอินเทอร์เน็ตถ้าสินค้าไม่ดีเราก็คืนได้นะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ตะแดง เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยค่ะว่าเป็นอะไร มาลุ้นกันเลยนะคะ นี่ค่ะยาวเลยค่ะ ห่ออย่างดีค่ะกันกระแทก มา โอ้ย เดี๋ยวลีต้องเอาไว้ข้างล่าง นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นอะไร อุ้ย ตาแดง เพื่อนๆบางคนก็อาจจะรู้แล้วเคยเห็นแล้วหรือมีแล้วแต่ ลีชอบนะตัวเนี้ย
ลีชอบค่ะลีชอบชอบไอ้ตัวนี้มากนี่รุ่นนี้นะคะมันก็คือ เห็นรูปไหมคะเพื่อนๆเห็นรูปไหมเดี๋ยวลีแกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยแล้วกัน ลีก็ไม่เห็นนะยังไม่ยังไม่เห็นนะคะเพิ่งแกะเหมือนกัน
แต่แดนโอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ มันก็คือ หม้อหุงข้าวค่ะ หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวสไตล์วินเทจ เดี๋ยวลีจะประกอบให้ดูนะว่ามัน ถูกใจมันสวยมาก อยากได้แบบนี้ลีชอบสไตล์วินเทจนะ ชอบแบบนี้มาก เดี๋ยวลีจะประกอบให้ดู แต่แดน นี่ค่ะเพื่อนๆดูในกล้องอาจจะดูลูกใหญ่เนาะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใหญ่พอดีนะ พอดีมันจะออกกลมๆแป้นๆนะคะเพื่อนๆ สีสวยค่ะสไตล์วินเทจเป็นอะไรที่ชอบมาก เป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วก็ก็จะมีฝาตัวนี้ให้ แล้วก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะคะ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ ที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็คือเขาจะใช้แบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลีจะให้เพื่อนๆดูว่าเขาใช้ยังไง เขามีตรงนี้มาให้นะคะ เพื่อนๆคือเราไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาฝาหม้อเวลาเราพักฝาหม้ออย่างเงี้ยเราก็เอาไว้อย่างนี้ เนาะถ้าเป็นรุ่นเก่ามันก็จะติดกันเนาะมันก็ รุ่นนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ มันก็จะมีตัวนี้ให้นะคะ ตัวนึ่ง อย่างหม้อไฟฟ้าทั่วๆไปที่เนี่ยมันก็คงมีละค่ะ มันก็มีทุกรุ่นละเนาะ นี่ค่ะเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้ นะ ก็ปิดฝา มันก็จะดูสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ สูงขึ้นมาแบบนี้ ถูกใจค่ะ เดี๋ยวลีจะให้ดูหม้อรุ่นเก่าที่ลีใช้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ค่ะหม้อที่ลีใช้รุ่นเก่า มันเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์อ่ะหรือเพื่อนๆอ่ะ มันก็คือรุ่นเบสิกทั่วๆไป ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะ จะถามว่าขนาดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลีจะลองขนาดดูว่า มันก็โอเคนะเพื่อนๆขนาด ไม่ต่างกันเลยเนาะไม่ต่างกันเลย แต่พูดถึงความสวยก็คือตัวนี้กินขาดแต่คุณภาพนี่ เขาได้รับ สี่จุดแปด ดาวนะ ไม่ถึง ห้า ดี สี่จุดแปด สี่จุดแปด ดาวอะ ห้า ดาวอะเนาะ ก็ตัวนี้ค่ะลีใช้ตัวนี้ยังไม่เสียนะ แต่ว่า ลีใช้มาประมาณ <laughs> รุ่นทวดละมั้งเอาไม่ใช่สิ ตัวนี้เออลีใช้ตอนมาอยู่ที่นอร์เวย์ได้ ลีใช้เกือบสิบปีแล้วค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ใช้ดีมากค่ะ ดีมากเกือบสิบปีแล้ว แต่ว่ามันก็คุณภาพมันก็เสื่อมอ่ะเนาะ มันก็จะมีตัวนี้ให้เหมือนกันนะ ตัวนี้ให้เหมือนกัน แต่ข้างในเพื่อนๆดูมันก็จะลอก มันก็จะเออ มันก็จะลอกเป็นเอออะไรล่ะ ก็เพื่อนๆก็คงจะรู้เนาะ แล้วมันก็ มันไม่ไม่เออยังไงล่ะ เก่าแล้วอะเนาะเขาบอกว่าเครื่องไฟฟ้าเก่าๆอะใช้มานานนะให้เราโละทิ้ง เพราะว่ามันจะเกิดไฟช็อตเสี่ยงกับการเกิดไฟช็อตได้ง่ายเนาะลีก็เลย bye bye ตัวนี้ค่ะ bye bye คู่ตัวเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะคู่หู ก็คือคู่หูคู่ชีวิตลีมาเกือบสิบปีที่นอร์เวย์เนาะ bye bye สวยมากชอบค่ะตัวนี้ชอบมาก ก็ เดี๋ยวลีต้องไปอ่านคู่มือนะคะ ตัวนี้ลีสั่งซื้อจาก อินเทอร์เน็ตนะนะเดี๋ยวลีขึ้นไว้ให้ว่าอินเทอร์เน็ต ตัวนี้ราคา ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย กว่านะคะ รวมค่าส่งค่าอะไรก็ประมาณ หนึ่งพัน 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 ละค่ะ หนึ่งพันสิบห้า โครนก็คูณเงินไทยเข้าไป ก็ถูกใจค่ะสวย แต่คุณภาพนี้ลีต้องลองดูก่อนนะมันก็คงเหมือนเครื่อง หม้อหุงข้าวธรรมดานี่แหละ แต่ชอบสไตล์มาก ชอบสไตล์มากเลยเนาะ สวยค่ะ ก็คลิปนี้ลีก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันเนาะเป็นคลิป รีวิวสินค้าทั่วๆไป ก็คือสวยๆอยากแบ่งปันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพโดยเฉพาะที่เมืองไทยนะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็แล้วก็รักกันไว้เนาะ ก็ลีก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ